สวัสดีครับ คลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีติดตั้งชุดฝาครอบ PCX ปี 2025 นะครับ กับที่จับโทรศัพท์มือถือ Mototec นะครับ ตัวนี้นะครับนี่เราได้แบบรถมาแล้วนะครับ เป็น PCX 2025 ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนติดตั้งเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวทำให้ดูโดยละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็ตัวฝาครอบตัวนี้ก็เป็นชิ้นงานของแท้นะครับ เป็นอะไหล่แท้จากทาง Honda นะ เราก็ทำการใส่หมุดตัวนี้เข้าไปพร้อมด้วยทำ reinforce plate ไม่ต้องกลัวมันแตกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตัวนี้จะบอกว่ามันต่างจากฝาครอบตัวอื่นตรงที่ตรงกลางมันถอดออกไม่ได้มันเลยต้องมาทั้งชิ้นแผงคอในนะครับ ข้อเสียก็คือมันรื้อยากหน่อยนึงนะครับ มันจะถอดน็อตหลายตัวหน่อย แต่ว่าสามารถทำเองได้นะ แต่ข้อดีก็คือมันจะไม่มีทางหลุดแน่นอนนะครับ เพราะตำแหน่งยึดมันเยอะนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ ในส่วนของที่จับนะครับ ตัวนี้เป็นบอลขนาด 17 มิลนะครับ สามารถใส่ที่จับได้ทั้งหมดตอนนี้ที่มีจำหน่ายก็คือ 3 รุ่นก็คืออาจจะมีรุ่น plus นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวท็อปมีระบบการสะเทือนนะครับ แล้วก็รุ่นแบบนี้ที่ไม่มีการสะเทือน แล้วก็เป็นรุ่น Lite อีกรุ่นนะครับ ได้ทั้งหมด 3 รุ่นตอนนี้ที่มีจำหน่ายนะ ส่วนเริ่มติดตั้งยังไงก็ไปดูในคลิปต่อจากนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นอันดับแรกนะครับ เราจะทำการถอดฝาครอบสีเงินนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้คือผมรื้อออกมาแล้วนะ เพื่อจะอธิบายตำแหน่งติดตั้งจะได้งัดไม่ยากนะครับ วิธีการงัดนะครับ มันจะเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะครับ งัดอย่างเงี้ยขึ้นมาปึ๊กมันจะแน่นเหมือนกันนะครับ ของใหม่เนี่ยงัดตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้ออกแรงดึงที่มุมเนี้ยทีละข้างนะครับ จะค่อยๆแซะขึ้นมานะครับ เนี่ยผมกดลงไปให้ดูขาหนึ่งก็ได้ มันจะอยู่ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็แงะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตัวล็อกอะมันอยู่ตำแหน่งนี้แบบนี้นะครับ วิธีเนี่ยจะให้ดูตำแหน่งติดตั้งก่อนนะครับ คลิปนี้ขอยาวนิดนึงนะ จะได้งัดกันไม่เสียหายนะ โอเค มันเป็นอย่างนี้ หมุดยึดมันจะมีแค่ 3ตำแหน่งก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ 3 จุดนี้เองนะครับ ที่เป็นตัวเสียบจะเห็นว่าฝาครอบตรงนี้เป็นฝาครอบสวยๆเฉยๆนะครับ ติดตั้งอะไรเข้าไปไม่ได้ มันเลยไม่ได้แน่นมากนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเขี้ยวล็อกด้านข้างนิดหน่อยอีก 2 จุดนะครับ แต่หลักๆเนี่ยจะอยู่ด้วยหมุด 3 ตัวนี้นั่นเองนะครับ อันดับแรกให้เราถอดฝาครอบนี้ออกก่อนนะครับ หลังจากที่ถอดฝาครอบออกแล้วนะครับ เรามาดูจุดยึดน็อตกันนะครับ จุดยึดน็อตจะมีทั้งหมดอยู่ 1 2 2 เม็ดนี้นะครับ จะเป็นน็อตเบอร์ 10นะครับ 2 อันนี้ใช้น็อตเบอร์ไปใช้บล็อกเบอร์ 10 ไขนะครับ ด้านบนตรงนี้ 2 เม็ดนะครับ ใช้น็อตกากบาทไขนะครับ 2 เม็ดเป็น 4 เม็ดนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นน็อตหัวบวกอีก 2 เม็ดนะครับ เป็น 6 เม็ดนะครับ รวมถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ข้างละเม็ดนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดแล้วแกะให้ดูนะครับ ขออนุญาตไปถอดน็อตก่อน ทั้งหมดมีอยู่ 8 จุดนะอ่ะ1 2 3นะครับ 4นะครับ อยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่งนะ แล้วก็ตัวด้านฝาบนนะ ก็จะมี 5 6 7 8 นั่นเองนะครับ มีอยู่ 8 เม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการถอดน็อตแล้วมาแกะฝาให้ดูครับ มี 8 จุดนะ ใครทำตามก็ถอดตามนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมถอดน็อตออกมาหมดแล้วนะครับ 2 เม็ดเนี่ยเอาออกไปแล้ว 2 เม็ดที่คลายแล้วนะครับ แต่มันยังอยู่ในรูนะครับ ก็เป็น 4 นะครับ 5 6 นะครับ2ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ 7 8 เวลาไข 2 เม็ดนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างเงี้ยเราจะสอดเข้าไปไขไม่ได้นะครับให้เราเอียงแฮนด์แบบนี้นะครับ แล้วก็ไขควงสอดเข้าไปไขท่านี้นะครับก็ทำแบบเดียวกันมันมี2ด้านนะตรงนี้กับตรงนี้ นะครับทำแบบเดียวกันนะครับตอนนี้คือถอดน็อตครอบ ถอดน็อตล็อกฝาครอบตัวบนเนี่ยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกันนะ ในส่วนของวิธีการแกะตัวนี้ออกหลังจากคลายน็อตหมดแล้วจะเห็นว่าสลักเนี่ยมันจะเหลือแค่ขอบๆตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้มือไล่ไปตามขอบต่างๆตามนี้นะครับเพื่อดึงให้ฝาครอบชิ้นนี้มันหลุดจากชิ้นล่างนั่นเองนะครับโดย ตัวเรามีตัวนี้เป็นตัวแบบก่อนแล้วนะครับตอนซื้อไปถ้าท่านใดงงก็ลองดูตำแหน่งยึดหลักจากฝาครอบอันใหม่ก่อนเพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเราก็จะเห็นตำแหน่งยึดทั้งหมดว่า หน้าตามันเป็นยังไงแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดฝาครอบบนหลังจากไขน็อตออกหมดนะวิธีการรื้อนะครับผมก็จะเอามือเนี่ยเลาะไปตามขอบตะเข็บตรงนี้นะครับมันจะมีเส้นอยู่ นะครับเราไล่ไปได้เลยโดยเราจะไล่จากข้างหน้าก็ได้เพราะข้างหน้าเนี่ยมันเปิดไว้นะครับมันจะง่ายเนี่ยนะครับ ดึงออกมาหลุดแล้วแค่นี้เลย นะครับแบบนี้เลยนะครับน็อตร่วงไป2ตัวเดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอันใหม่ใส่กันหลังจากถอดเสร็จแล้วนะครับด้านในหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเผื่อท่านที่ไม่เคยเห็นนะก็ PCX รุ่นนี้จะแผงคอเป็นแบบนี้นะครับเขาจะใช้ออกติดกับ ตัวแผงคอกลางมาเลยนะครับจะไม่มีตุ๊กตาแฮนด์ไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบฝาครอบบนใส่แล้วก็ไขน็อตเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะเดี๋ยวเรามาประกอบไปพร้อมกันทีเดียวนะครับผมจะทำการติดตั้งฝาลงไปนะครับฝาตัวนี้ก็เอาฝาเดิมถอดเก็บไปได้เลยนะครับเราจะใส่เข้าไปใหม่ทั้งฝาเลยเพราะว่ามันทำมาเป็นชุดแบบทั้งฝาแบบนี้นะครับเพื่อให้มันติดตั้งง่ายนะ ประมาณนี้นะครับวิธีการใส่ก็หลังจากที่เราดูตำแหน่งอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการครอบเข้าไปมันจะพอดีแหละเพราะว่ามันเป็นของแท้เหมือนเดิมนะครับจับรูตรงนี้ไว้นะฮะตามที่ผมแจ้งไว้ตรงก่อนหน้านะ เสร็จแล้วกดเข้าไปมันเป็นสลัก นะครับตรงนี้ก็จะง่ายๆไม่มีอะไรสามารถกดเข้าไปให้มันแป๊ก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 แดงตัวเสร็จแล้วทีนี้ นี่นะครับก็จะเห็นว่าทุกอย่างตำแหน่งจะอยู่ในรูแบบนี้นะครับ จับดูนะครับว่ามันแน่นสนิทดีทั้งอันนะครับบีบมันตามตะเข็บนะครับให้มันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้เป็นอันใช้ได้นะครับอันนี้คืออยู่ในร่องมันละ เห็นไหมครับ ก็จะมีหมุดตัวนี้เพิ่มมาแล้วเนี่ยดึงไม่หลุดแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการไขน็อตตามตำแหน่งที่ผมแจ้งไปนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าติดตั้งเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอไปไขน็อตก่อนนะหลังจากไขน็อตเสร็จแล้วนะครับเราก็มาไล่เช็คน็อตทีละเม็ดนะว่าไขแน่นหนาเรียบร้อยดีนะครับก็แน่นประมาณหนึ่งพอนะครับเพราะมันเป็นการไขบนเกลียวพลาสติกนะมันจะไม่ได้แน่นเหมือนเกลียวเหล็กนะครับมี2เม็ดนี้ที่โครงสร้างด้านในเป็นเหล็กนะครับ4เม็ดนี้เป็นเหล็กแต่ว่าก็ไขแน่นประมาณหนึ่งเพราะมันคีบอยู่บนตัวเนื้อพลาสติกนะครับไม่หลุดอยู่แล้ว นะครับ1 2 3 4นะไล่เช็คให้เรียบร้อยนะครับ5 6นะครับ ใต้นี้7แล้วก็ฝั่งเดียวกันตรงนี้นะครับเป็นอันที่8นะครับหลังจากไขเนี่ยนะครับอีก8นะครับรูนี้อีกรูหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เสร็จเรียบร้อยเป็นโครงสร้างอย่างนี้เราก็ลองโยกดูว่ามันแน่นหนาแข็งแรงดีนะครับไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเป็นอันใช้ได้นะ หลังจากนั้นให้เราฝาครอบสีเงินเนี่ยใส่กลับไปตามเดิมขั้นตอนนี้ค่อนข้างง่ายนะครับตบลงไปได้เลย นะครับเพราะฝาตัวนี้มันเป็นฝาสวยเฉยๆนะครับไม่ได้ ทำหน้าที่อะไรนะครับก็ดูให้ช่องไฟเรียบร้อยสนิทดีนะครับแบบนี้นะครับ กดดู นะครับ ในความที่มันเราฝาเราใช้อะไหล่แท้นะครับมันจะสนิทไม่ต้องมานั่งวัดนะครับว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมเป๊ะแน่นอนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งที่จับเข้าไปก็จะเป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ โอเคเราจะมาใส่ที่จับกันนะครับที่จับเนี่ยวันนี้จะใช้เป็นตัวดีสุดนะครับก็คือเป็นรุ่น 01 plus นะครับก็ วิธีการติดตั้งก็ไม่มีอะไรนะครับคลายตัวนี้ออกก่อนแบบนี้นะครับเอาตัวนี้คล้องลงไปแบบนี้นะครับจากนั้นกดลงไปได้เลย แค่นี้นะครับ แล้วก็ ทำการเอาน็อตตัวนี้ไขกลับเข้ามาเพื่อให้มัน ล็อกตัวที่จับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วสวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวก่อนไขก่อน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปภายนอกกัน ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะครับนี่ตำแหน่งมันจะอยู่แบบนี้ นะครับสำหรับตัวฝาก็นี่นะครับหมุดขึ้นมาใส่เรียบร้อยแบบนี้นะฮะ อุ้ย แล้วก็ตำแหน่งที่จับเนี่ยผมว่ามันดีกว่าการที่มาต่อบาร์แล้วอยู่ตรงนี้นะเคยลองแล้วนะครับมันเตี้ยไปหน่อยเพราะเวลาตำแหน่งขี่เราที่จับพอมันมายื่นอยู่ตรงนี้มันต่ำไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ จากมุมมองลงไปอย่างนี้เดี๋ยวซูมออกให้ดู เวลาขี่นะครับตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้เลยมองตำแหน่งเดียวกับไมค์ได้เลยนะครับแล้วก็ สามารถใช้ฟังก์ชันปลดเร็วได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วต้องการไปติดตั้งเองนะถ้าเป็นช่างอ่ะเขาทำเป็นอยู่แล้วเพราะรื้อชิ้นนี้มันจะเหมือนพวกที่เขารื้อไปหุ้มคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันง่ายๆแหละ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เลยก็เราทำการถอดประกอบให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเวลาติดตั้งเนี่ยต้องถอดตัวไหนก่อนถอดหลังนะครับก็คิดว่าน่าจะทำกันเองได้ไม่ยากนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคลิปวิธีติดตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ